นี่แหละครับคือความงามของข่าเกษตรแดงใหญ่ครับสวนนี่คือสวนใหญ่ครับสวน200กอครับพร้อมที่จะจำหน่ายขยายพันธุ์ครับโทรมาได้ครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่กับ0630244651ครับสวนนี่คือ200กอ อายุปีครึ่งเลยนะครับนี่ความสูงนี่3 เมตรครับพี่น้องพุ่นละเบิ่งเอาเลยครับพุ่นละ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องคือเก่าเด้อครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งแหละครับพี่น้องเหลืออยู่นี่ประมาณ200กอครับ พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะครับเนาะ ความสูงนี่ก็จะประมาณจัก3 เมตรพุ่นละครับนี่เต็มที่เลยได้ครับนี่ เบิ่งลำก็สุดยอดครับพี่น้องกอกะใหญ่ พุ่นละครับ แต่ละกอ สวนนี้บอกไปก่อนเด้อครับพี่น้องสวนนี้ก็คืออยู่บ้านนาเรื่องครับตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียเฮานี่ครับจังหวัดอุบล ครับเป็นสวนใหญ่สวนดั้งเดิมแล้วครับ สวนนี้เพิ่นปลูกหลายปีแล้วแต่ว่า บ่แม่น <coughs> สุดนี้นะครับคือว่าเพิ่นเอาออกเพิ่นปลูกไว้ หลายสุดแล้วครับสวนนี้ปลูกไว้หลายสุดแล้วเพิ่นก็เอาออกไปนำหมายความว่าโละเอาออกไปเอาไปเป็นสายพันธุ์แล้วครับแต่ว่าอันนี้ครับ สุดนี้ก็คือเพิ่งปลูกได้ ปีครึ่งครับสวนนี้ ปีครึ่ง สวนนี้ก็มีอยู่ประมาณจัก200กอครับสวนใหญ่ครับพี่น้อง สวนใหญ่ อันนี้คือค่าอายุปีครึ่งครับปี6 เดือนแล้วครับ แต่ละกอนี่ใหญ่ครับพี่น้องความห่างเพิ่นก็ว่างระยะห่างอยู่ประมาณจัก เมตรครึ่ง เมตรครึ่งแต่ว่ามันก็ จ่อกระจันเข้ามาหากันแล้วเพราะว่ามันแตกนอมาเรื่อยๆครับแตกนอไปเรื่อยๆ แตกออกไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็จอดหากันเลยครับจดจะลดกันเลย ครับ นี่แหละครับก็ผมจะบอกว่าข่าเกษตรแดงใหญ่ขึ้นขอแต่ว่าให้เฮา ให้พื้นที่เขาครับมันก็สิก่อใหญ่แตกออกไปเรื่อยๆครับ นอก็แตกหลายครับนี่ พูดแล้วครับ งามครับสวนนี้ครับ สวนนี้เพิ่นบ่เคยสับหนอเด้ครับแต่ว่าก็แต่งคือว่าแต่งลำนะครับกันลำใดมันเฉานี่เพิ่นสิตัดออกมาครับยิ่งตันยิ่งแต่งยิ่งงามครับ ยิ่งแต่งยิ่งงามลำใหม่มันก็ขึ้นมาจังซี่ครับอันนั้นสิมันก็ลำเก่าจังซี่ครับมันสิเฉาสิเหี่ยวบ่แม่นข่าตายเด้ครับพี่น้องนี่ครับ นี่เป็นลำเก่า แบบนี้ครับ ลำเก่าสิมันสิเฉาสิ เหี่ยวสิตายของเขาเองครับ พอมันเฉาแล้วครับซุ่มนี่ก็แตกหน่อเห็นบ่ครับ แตกหน่อออกมาข้างๆสิครับพุ่นล่ะครับกอนี้ถ้าแยกกอนี้ย่างต่ำแยกเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วนี่บ่ต่ำกว่า50หลุมครับนี่ กอหนึ่งกอหนึ่งครับ พี่น้องสนใจอยากได้มาเอาอยู่สวนเด้อครับเด้อ0630244651ครับโทรมาครับ0630244651ครับ สวนนี้ครับ ยังบ่ทันได้ออกจากกอเด้อครับสวนนี้ครับ พร้อมที่สิขยายพันธุ์ได้แล้วครับพี่น้อง สวนนี้ก็สวนเพิ่นปลูกไว้ <coughs> ปลูกไว้เพื่อเป็นสายพันธุ์โดยเฉพาะแหละครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกไว้แนวอื่น ปลูกไว้ให้แบ่งพี่แบ่งน้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปปลูกสิก็มาเอาเด้อครับหรือว่าสิให้จัดส่งให้ก็ได้ครับ จัดส่งให้ก็ได้ จัดส่ง บรรจุใส่กล่องคือจังผมบอกแต่สุคลิปนี่แหละครับ แต่ผมบอกแต่สุคลิปสวนนี้เพิ่นก็สิให้น้ำ เครื่องเดือนก็จังปล่อยน้ำมาใส่เทื่อนึงครับปล่อยน้ำมาใส่เทื่อนึง เครื่องเดือนครับ นี่สิครับ นี่แหละครับเบื้องลำ โอ้ย งามครับพี่น้องพุ่นล่ะ เฮ็ดด้วยสวยอยู่ครับ แต่ว่าคันค่าสูงจังซี่ก็ต้องมัดกอไว้ครับมัดลำไว้จุ่มกันไว้ครับ เพราะว่ามันสิหัก หัก ถือลมแห้งเนี่ยก็บ่ได้แล้วครับเพราะมันสูงเลยครับ3 เมตร3 เมตรความสูงของข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับ เป็นตะปลูกเด้อครับช่วงหน้าหนาวนี่ครับแนะนำให้ปลูกช่วงหน้าหนาวนี่ครับแต่ละกอเบิ่งรถครับพี่น้องพุ่นล่ะ โอ้ย ครับ พุ่นล่ะครับ เบิ่งความสูงครับพี่น้อง ครับต้องมัดไว้แบบนี้แหละครับ ทางสั้นก็บ่ได้แหละครับมันสิหักสิล้ม เบิ่งเลยครับพุ่นล่ะ บ่ฮู้จักเลยครับว่าก่อใดเป็นก่อใดเพราะมันสิล่ามใส่กันไปเลยครับค่าถ้าอายุได้ปีกว่าแบบนี้แล้วก็สิล่ามใส่กันเลย ครับ ขนาดระยะห่างว่างระยะห่างเมตรครึ่งเด้ครับนี่ เมตรครึ่ง ถ้าสมมติว่าพี่น้องมีที่หลายๆจังซี่ครับแนะนำให้ปลูกแบบ ให้จัก2 เมตรนี่ครับพี่น้องพอดี2 เมตรพอดีนะครับ สิงามเลยแหละครับนี่ กอก็สิใหญ่ เพราะมันสิแตกหน่อออกไปเรื่อยๆขอแต่ว่าให้เฮาให้พื้นที่ แต่ว่าถ้าข่าที่เฮาสิปลูกสับหน่อจังซี่ก็เอาแค่เมตรครึ่งก็พอได้ครับเด้อถ้าปลูกสมมุติว่าเฮาสิปลูกกินหรือว่าปลูกขายหน่อสิเอาเมตรครึ่งพอดีเมตรครึ่งพอดีครับเมตรครึ่งแล้วก็บำรุงรักษาคือจังผมว่าเฮาสับหน่อไปเท่าใดยิ่งแตกดีแต่ว่าเฮาก็สับไปนำครับกอก็สิบ่ใหญ่ปานใดเด้ครับเพราะเฮาสับหน่อไปนำเรื่อยครับ ข้างในหรือว่าข้างนอกจังซี่เฮาก็เลือกสับเอาครับ สุดยอดทั้งความสูงความงามแล้วครับพี่น้องนี่คือค่าอายุ ของเพิ่นก็คือปีกว่าๆปีครึ่งครับพี่น้องอยู่นี่200กอเด้ครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับเสมอกันดีครับครับ เสมอกันดีครับ แต่ว่าสวนนี้เพิ่นก็แต่งลำแต่งหยังนำแหน่คันลำแกงสิ ลำแกงสิเพิ่นก็ สิมาตัดออกจังซี่แบบนั้นครับ ตัดออกแบบนี้ นี่ครับ ตัดออกบ่ให้มันหกว่าต่อไปเคย พอถ้าตัดออกแล้วเฮาก็มัดจังซี่ก็วางไว้นำก่อคาเนี่ยครับวางไว้นำก่อคาไปเลย วางไว้นำก่อคามันก็เป็นปุ๋ยแหละครับเพราะมันแห้งเพราะมันแล้วก็น้ำเพิ่นก็ให้แค่15มื้อก็ให้เทื่อนึงครับบ่ต้องให้ดูเด้อครับถ้าข่าเฮาใหญ่ปานนี้แล้วครับ ปุ๋ยก็มีแน่ก็ให้ปุ๋ยเคมีจังซี่ครับ ถ้าอยากให้ใบมันสดมันซื่นใบมันเขียวมันสดแบบนี้ครับเฮาก็ให้แน่แหละครับ ให้แน่ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาครับ0630244651ครับ ส่งบรรจุใส่กล่องให้ก็ได้กล่องหนึ่งก็คือได้บ่ต่ำกว่า30หลุมครับบรรจุใส่กล่องครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องหรือว่าถ้าพี่น้องอยากได้มาเอาอยู่สวนจังซี่ ยิ่งดีครับพี่น้องมาเอาอยู่สวนบ่แพงครับพี่น้องบ่แพง บ่แพง ถ้ามาเอาอยู่สวนเลยจังซี่ครับมาบอกกันได้ราคานี่ตกลงกัน โทรมาสอบถามเบิ่งก่อนก็ได้ครับ0630244651ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆหรือว่า บางเที่ยบางที่คือจังบางช่วงมื้อนึงเพิ่นอยู่เมืองขอนแก่นพุ่นล่ะครับอยู่อุดรก็มีหนองคายก็มีเพิ่นก็แล่นลงมาเอาพี่ล่ะครับพี่น้อง มาเอาพี่แต่ว่ามาเอาส่วนหลายเลยนะครับถ้าเฮาเอาส่วนน้อยจังซี่ก็ค่าน้ำมันรถมันก็แพงค่ามันก็บ่แพงปานใดล่ะครับค่าก็ได้ นี่แหละครับ งามครับ ถ้าจังซี่ที่ครับพี่น้องถ้าเห็นจังซี่แล้วนี่ครับถ้าเฮาขุดขึ้นนี่ที่ขุดขึ้นมานี่หากนี่บ่ต่ำกว่าฟุตนึงแหละครับหากนี่กากซากแล้วล่ะครับหาก เป็นตาสะอ่อนครับพี่น้องเบิ่งเอาโลด ครับ ความสูงนี่3 เมตรได้ครับนี่ ความสูงนี่ครับ3 เมตรเสมอกันไปหมดครับพี่น้องเสมอกันไปหมดเลย ดูละครับประมาณ200กอได้เด้อครับพี่น้องนี่เพิ่นปลูก200ลง200หลุมแหละครับสวนนี่200หลุมเพิ่นปลูกไว้นี่ครับ งามครับ งามหลาย แต่ว่าถ้าข่าคันเฮาใหญ่ส่ำนี้แล้วเฮาก็บ่ได้สิ้นเปลืองอิหยังหลวงหลายนะครับพี่น้องเฮาก็บ่ได้แม่นว่าสิเปลืองอิหยังครับเฮาก็บำรุงรักษาแหน่แต่เฉพาะช่วงแรกๆเฮาปลูกใหม่ๆจั่งซี้ก็พยายามรดน้ำรดในนำแหน่ อย่าให้มันแห้งหลายก็รดช่วงเฮาปลูกมื้อแรกสองมื้อจั่งซี้เฮารดทุกมื้อแหละครับรดจนว่ามันพู้นล่ะครับรดทุกมื้อบ่แม่นให้หมดมื้อเด้ครับรดทุกวันวันละครั้งก็พอครับมื้อละเที่ยก็พอรดตอนเช้าก็ได้หรือว่ารดตอนแลงก็ได้ครับ พอมันติดแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งติดแล้วแทงหน่อแล้วก็ให้เว้นมื้อเด้อครับบัดนี้เว้นมื้อ ครับแล้วบัดนี้พอมันติดแล้วเฮาก็ให้ปุ๋ยนะครับเนาะให้ปุ๋ยอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีเด้อครับพี่น้องให้ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายซะก่อนปุ๋ยรอบวางรอบๆกอเด้อครับให้โรยโรยไปรอบๆกออย่าใส่ในกอเด้อครับเด้ออย่าใส่ในกอให้โรยรอบๆกอแล้วก็ให้น้ำเช้าน้ำมันก็ซึมซับลงไปแหละครับพี่น้อง งามแล้วครับ หน่อนี่บ่ต้องห่วงครับพี่น้องถ้าสับหน่อนี่ยิ่งสับยิ่งแตกเด้อครับข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ครับยิ่งสับยิ่งแตก แตกหน่อนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ